นะครับขูดขูด ขูดเมือกมันออก
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย
นี่ไง
จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
ไฮโซมัน
ม่วนอกม่วนใจ
เอ้ยมา
บ่ได้ก็อย่าคาใจ
สุขสันต์ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ด้วยกัน
ใส่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดียามแลงนะครับนะวันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ ในถ่ายคลิปมันหลายวันละ วันนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอ ปลาดุกนะครับเขาจะลาบหลนนะครับตอนนี้เขาดังไฟไว้ละ ไอ้ปลาดุกปลาดุกตลาดปลาดุกกัด ตรงนี้ที่จะเผานะครับนี่จะไข่ กับมะเขือขึ้นหรือมะเขือแจ้นะครับนี่นะครับ เลือกเอาแกนเหลืองๆเอาไปเผาเขาจะลาบใส่ป่านะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยว
ข่าแล้ว
ดังไฟไว้นะฮะ
ใส่ข่าอย่างกะ
ใส่คาเลยนะ
มกกะมกข่าใส่
อ๋อขามกใส่ตัวเองเนาะ
แล้วก็ลาบลาบใส่กันมันหอมดี
อ๋อโอเคครับ
มก ถึงหอมถึงอย่างนะคะ
อืม
หอมมามกอ่ะ
แม่นวลจะไป งานแต่งงาน เชียงรายมันจวนขนาดไปคือขี้ข้านวันนี้ขำเล่า <laughs> อ่าเราใส่คาด้วยเนาะคาจีนะครับโอเคครับเดี๋ยวกันนี้
อืมข่าจี หอม
หลังดังไฟกันอยู่นะครับนี่ ไป อืม จะไข่นะครับ เผา ข่า ย่างเห็นหน่อย นัดที่ร้อนครับ ปลาดุก เราจะขูดเอาเมือกมันออกก่อนนะครับนี่นะ บางคนก็ชอบซุกเนาะ บางคนก็ไม่ชอบซุกนะครับ แต่ย่างก็ได้ประมาณสักแปด สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับขูดขูด ขูดเมือกมันออก เพื่อเขาจะเลาะเอาเฉพาะเนื้อมันนะครับ ส่วนโครง มันเขาก็จะเอา ต้มซุป นะครับ ส่วนจะใครกับนี่แหละครับเดี๋ยวจะไปลาบใส่เนาะ คากระป๋อแล้วนะครับ แต่เขาบัดใส่มดนะคานะครับเขาใส่น้อยเดียวนะครับเด้อ นี่นะครับย่างมาแล้ว ใส่ก็เป็นบะเขือนะครับ เขือแจ้หรือบะเขือขึ้นเนี่ยเนาะ สักสี่แกน ส่วนบะเขือนะครับเผาละ เมื่อเขาจะแกะเปลือกนะครับออกแล้วก็ เอาลาบเปื่อยป่านะครับเด้อ นะครับ ใส่สักสี่แกน อืม ส่วนนี้ก็เอาเห็นน้อยยาฆ่าเชื้อนะครับ สูตรลืมหมดลง นี่หนังดอง สวัสดงซื้อมาแก้มเหล้า นะครับ อืมเนาะ อ่ามาพอพริกลาบนะครับนี่ก็เป็น เอาซื้อพริกลาบสำเร็จมาจะใส่เพิ่มไปกระเทียมหรือหอมขาวบะแควน พริกนะครับนี่พริกลาบ กะปินี่ต้องเอาไปย่างไฟให้หน่อยนะครับ ย่างทานให้หน่อยให้มันหอมนะครับ แล้วใส่ในน้ำพริกด้วยนะครับอืม อืมส่วนปลานี่ก็จะพอแล้วนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวเราไปขูดเอาเนื้อมันนะครับ เอาซุกหน่อยนะเพราะแม่บ้านกินตัวเนาะนะครับ เผื่อต้องไปคั่วมันก็มันหลอกนะครับนี่ ส่วนโค้งเดี๋ยวเราจะเอาต้มนะครับ อืมกินหมดกว่านี้ เนี่ยตัวเดียวก็พอเนาะตัวนั้นเอาย่าง กินกับอันพริกตาแดงนะครับเนาะ อืมนี่เอาจอดขูดก็ได้นะครับ ขูดเนื้อมันออก เนื้อมันหนักขนาด ก้างน้อยๆเดี๋ยวเขาก็ต้องเอาออกเลยนะครับเด้อ มันหลับ นะครับมันจะซุกผ่องมาซุกผ่องนะครับเนาะลาบลง เคลียร์ออกก่อน ก้างไม่ห้ามเอาขวางนะครับ โค้งไว้นี่ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปต้มนะครับเอาน้ำซุปมัน แล้วเอาปลากึ่งตัวเอาน้อยลงไป ครับ เอานี่ระเบิดนะครับนี่ นี่ไปย่างตัว <laughs> พอเอาก้างอันนี้มันออกก่อนครับติดขีดมันนี่นะนะครับกลัวจะลาบมันละเอียดนะครับเนาะ นะครับ จะใส่น้ำซุปเลย แล้วก็ลาบ
กำลังมาหัน
ยัง
กุ้ง
ฮะ
กุ้ง
กุ้ง
อ๋อ น้องขามกุ้ง
ฮะ เขาก็ตึกใส่มุ้งแล้วอ่ะ
มันยังเข้า มันใหญ่จะอีก
นี่ว่ะกุ้งอย่างกุ้งใหญ่กุ้งน้อย
ไง
กุ้งอย่างจะกุ้งใหญ่ นี่
กุ้งกุลาลองให้เนี่ย
<laughs> กูลาลงให้นี่ว่ะ งามยังนะ
สลัด เนี่ย
โอ้ ยัง
<laughs> เอาแห่ตอดเอาอ่ะ
เออกะ
เออ
โอ้นักเนาะ
ดู
คือเขาหันเพื่อเขาเดือดร้อนหรือเปล่า
ดู
ฮะ
นี่ตอดห้องไอ้บุญมันขึ้นมา
เออกะ
อืม
กินแก้ม กินแก้มยาดอง ขนาดดังไฟเหมาะขนาด
เจ้าวอน่ะใครหงายก็ใคร
มันกระลาบมดเหี่ยบ้านอันนี้ว่าจะมาแล้วอีก
ฮะ
ป่าเลี้ยงน้อยจนลาบมดเหี่ย
ก็บอกว่าเออเดี๋ยวห้าโมงไปมุง
ของง่ายเดี๋ยวจะซื้อแบบก๊อกมันเลย ดงแต่ว่าดงว่ากูหมดเอวก๊อกมาไอ้เดี๋ยวไปโซในร้านมี อืมเราเซ็น ยาดองนี่มันได้กินนัก วันสามสี่แก้ว งาม อ่า นี่เขาหมดต้องใส่สักอย่างนะครับเนอะมันต้องปรุงกันนะครับ เราใส่เฉพาะจะไข่ไปก่อน เราจะตักน้ำซุปนะครับเอามา เนี่ย ลาบกำนะครับผสมลาบกำนะครับ แต่แค่น้ำพริกเลยนะครับ เกลือ
เฮ้ยกินพริกน้อยอยู่
หอม มะแคน
อืม ได้ว่ะ
ตำก่อน
เนาะ
พริกลาบหนึ่งซอง กะปินะครับที่เขาย่างไว้ จะได้หอม อ่านี่ก็ตำให้มันละเอียดเลยนะครับ อ่ากินลาบตัวนี้นะครับมีบะเขือนะครับเนาะจะไข่ข่าให้หน่อยนะครับ แล้วก็มี ผักไผ่หรือผักแพรว ใส่ไปตัวนี้นะครับลาบไปตัว
ผักแพรว
อืม
เอ้ยสองมดการถึงได้กินตำบะเขียสักกำ
ยี่ไร
หูจัก
เขาอย่าง
ผักไผ่
กล้าพูดจากว่าใคร
เออ
เออ น้องผักแพ้วอย่างเนาะ
ไปประเทศไทยมันถึงเหนื่อยหน่อย
หลับ จะได้คาเป็นเว้นเป็นเว้นอยู่
หืม
ลำนี่กะ
ปะไทย
พี่คา
ใครเงื้อมากินตำน้ำพริกขาวเขาแต่เป็นหัวอยู่อ่ะ
ที่ไหน อ่ะโอเคครับเราจะคั่วพริกก่อนนะครับเนอนี่ก็ตำเรียบร้อยแล้วนี่ นะครับ อืม เข้านะครับก่อนนึ่งอุ่นหน่อยนะครับเข้าเย็น กินกับลาบป่ามะเมาะวันนี้นะครับ
เนี่ยมาลาป่าไปอ่ะ
จะใครแบบเบียร์
อ่า น้ำห่อนตักน้ำซุป
ก็เนี่ยนะเป็นมัดเป็นมัดนะเออมาเด้อมีกุ้งเผานะ
น้ำซุปให้ถ้วยกัน
ก็น่ากะมึงเอามาน่ะกะ
เดี๋ยวไอเออบนูนมีเปลือเดี๋ยวไอเอามือ มีธุระจะอู้ตัวอยู่มาเด้อเออเยอะ
มันกินเนี่ย
อืมตอนนี้ก็ปรุงได้เลยนะครับ เกลือลงไป ผงชูรสหน่อย
เจนเจนอันนั้นแล้วกันนะ
อืม
เจนกัน จ้ะ
คั่วพริกก่อนใส่น้ำมันไปเห็นหน่อยนะครับ
ลง ลงแกงน้ำใจจีนี่อ้อนดวงนี่
ไฟอ่อนนะครับ
แทบพอดีนะน้องเนาะ ไอ้แบบ นี่กิน เลี้ยงหลับปากอ่ะ แม่ปอเอาป่าอย่างมันมามันสามสี่ห้าปีเนี่ย เนี่ยเอาแต่อัน เอาเจียเจียเอา เอามัดเจียไว้ก็เอามาตาก
น้ำซุปนะครับ
ได้กินกับเจีย จ้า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  จ้าสวัสดีค่ะลูก
เอาละครับหนอกเครื่องมันหอมมาได้นะครับเด้อ อิดกันเลย
เดี๋ยวไปน้ำเฮีย จะลืม
รอมันเย็นก่อนนะครับเนยนี่นะ
ใส่ แต่ไก่ยังพอ บอกเออ
มาจะปรุงน้ำพริกแล้วนะครับที่เขาใส่เกลือไปแล้วเนาะ อ่าตอนนี้เขาจะใส่ผงชูรสนะครับ ใส่
อย่างเดียว
ใส่นักล้ำนัก
อืมโอ้หมามิ
เข้ากันก่อนนะครับมันเย็นแล้ว เกลือนี้เขาใส่แล้วเพราะว่ากี้เขา ใส่ไว้น้ำพริกแล้วนะครับ
เสียแล้วกันนี่
ไหนต้ม อืมใส่แล้วเหรอ มาได้เวลาละ อยากกินข้าวแล้วนี่กินข้าวล้ำๆนะครับ เดี๋ยว ต้องมีข้าวคั่วเลยนะครับเออลืมเหมือนได้นะครับข้าวคั่ว
เอาเอามาแล้วกัน
เนี่ยอยู่ไหนมู่
เดี๋ยวเปิดไฟนะ เปิดไฟหนึ่งทีสักอันก่อน
ก็นี่ไงเป็นปักกันคืออันไฮโซมามันต้องบอก
เนาะซื้อเบิ่นซื้อมันคือใจกับใจ ไปเลยไหม อืม
อืม
พอ
บอก
พอ
อ่า
เออก็นักหันเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวมันไก่มันจะได้นัก
อืม
ใส่น้ำหน่อยก็ได้นะ
อย่าหมอกมันลูกมันกินนี่
หืม
ใส่น้ำหน่อยก็ได้นะ
หืม
จิ้มพอก่อนจางเกลือนะจางเกลือ ครับเดี๋ยวเราก็เอาใส่น้ำซุปนะครับ งดลงไปหน่อย อืมได้ละมันพอเผ็ดเดี๋ยว
ฮะ
แม่ตักไปก่อนเนาะ
เออ
อ่าเอาถ้วย ตักไปนวลก่อนนะครับ หรือใส่พริกสักหน่อย
อ๋อนักไป
อืม
นักไป
กินปลาดุกได้หน่อยแม่
เออจำได้
อืมใส่
มันตาย อยาก
ลาบปลาโลนนี่น้ำนักกับดีมันจะแหลวนะครับ
อืม
มันเหมือนลาบปลาดิบถ้าดิบนี่คือยิ่งใส่น้ำยิ่งเหนียว
อืม อืม
ผักชีครับ ว้าคือขนาดมา ได้ตีละเข้าก็อุ่นละ
ไป
นี่ครับ กับผัก ข้าวอุ่นๆโอ้โห
เด้อ ควัดเข้าไปเลยเด้อ
ไอออกอุ่นลง
ป่าโต้
ต้มอินเตอร์วันนี้อุ่นนักไปหน่อย
หืม เนาะ เป็นนักมันเร็วกว่านะอืม
เจ้าขึ้นมา
อืม
นะครับกินข้าวด้วยกัน ลาบปลาหลนวันนี้
เหมือน จางน้อยว่ะ
หืม
ชิมมาก่อน อืม
ได้หรอ
อืมได้อยู่
ใส่ยาฆ่าเชื้อก่อนยาดองเพื่อเป็นกระใส
ข้าวให้หยาดหน่อยเลยเฮ้ย จริงๆมันก็ดิบก่อนเนาะ
อืมข้าวเหนียวขนาด
ก็นั่นน่ะ
เขาเย็นง่า
ข้าวเย็นน่ะ
แล้วก็บอกฮ้อน
แต่มันเหนียว
เออ
ถ้ามือมันติดมือก็ต้องเอาน้ำมันหมูทาให้หน่อย เวลากินนั่น ข้าวเหนียวเหนียวบ้านเฮานะครับ
อืม คนเก่าเนี่ยได้ก็นวลเป็นลูกผมยา ลูกหัวอีก
อืมคนข้อก่อนนะเนาะ
เออ
กินข้าวลูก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 หัวเนี่ย
แต่กะ อืม แต่กะเข้าตีนมือว่ะ
ครับ อืม เนาะ
อืม
ไอ้เนาะ
อืม อ๋อ
เขือมื่น อืม
นี่แน่นอนว่าเขาตองอืม
อืม ฮะเขาตอง อืม
เออเกีย
อาการนี่กับปลูกคนคนเดียวนะนอนปลูก
อืม กัดเถอะ
ปลอดสารพิษเคย
ปอด
อืม
พ่นยาเลยอ่ะ
อืม
เอาใส่บัวเอาไอ้หด
อืม บัวฮดเอา
เนี่ย ลูกนี่นะ
อืม
เนี่ยมันเนี่ยที่อันน่ะ
อืม
อืมซุปกะหล่ำ
ของเขากินเนาะ เขาจะไปขาย
อืมโอ้ แต่ครับ เขาแรง
เดี๋ยวเอา
น้ำมันหมูท้ายหน่อย ข้าวเหนียว กิน ติดมือ เฮ้ย
เปิดหลักกดปั้นเนี่ยยังเป็นอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
นี่เดียวแค่น้อยครับน้ำมันหมูเนาะ ดู น้ำมันอ่ะ
ต้องใจเย็น
เออ
ก็ค่อยกิน
โอ้ ไหน โอ้อบต
ป้าด
จะได้น่ะ
เอ้ยจับพอดีอะฮะ อืม
ลาบลาบหลน
อย่างเงี้ย อัน
เอาสายชาติเรา ไอ้ยันห้องมันแล้วมันมีไหนบอก
ยัน
อยู่หัวน่ะ
เปิ้ลอยู่หัวอัน
มัน
อืม
เห็นบอก
นี่ว่าที่อบต
อ่า
ห้องสายชาติ
ลงคนเดียวอย่าง
คนเดียวคนเดียว
ลงคนเดียวสบายมาก เห็นเข้าไหม
ครับ
อย่าดอง
ถึงอำเภอลงคนเดียวอ่ะ
เยอะใช่ไหม
ปลาดุกหนองสำขากะ
เออแน่นอนกะ
ได้ไปเลยล่าง
อ่ะแต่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 เจ้าโลมานี่ได้กินเลยอ่ะถ้าป่าน้องขา
ผลงานเลยเนาะ
ทำผลงานต้อง
ขาดคือไปซื้อกาดมาเนี่ย ไอเดียผมหมันนะพี่
เนี่ยมัน บ่มีช่างสอเฮ้ย
อ่า
มันต้องหน้านี่มันต้องกินยังไง
มันจอนแหน่มันเดียวนี่ใครได้นะขนาดนั้นนะ
อืม ตั้งเอากับได้กะ
ก็เดียวเนี่ยถ้าไปตั้งเดียวนะ เดือนมันจะแจ้งอย่างมันจะได้อยู่สักชั่วโมงได้อยู่
อ่า อ่า
สักร้อยร้อยปลายได้วันนั้นคมสันไปกับเดียว
อื
หนาวโหนี่เดียนออกพอดีมันก็เลยบอกใครเข้าแล้ว
แม่น
ได้เหี่ยสามสิบตัว ก็ได้อยู่แล้วฮะใส่เบ็ด
เนาะ
สามสิบ ได้สองโลไปกัน
เออมาเนาะ
ต้องผูกหมาแสนซื่อไปฮือบานหญ้าลอย
อืมตอนนี้สาวดงของแวะมาแจมด้วยกันนะครับ
ป่ามันไปปุ๊บ
อ่าเหมาะครับโอ้โห
เขียนกะโมนี่
สุดยอด
อืม
ยาดอง
ก็ได้วันหลับป่าโม่
อืมลาป่านิด
เข้าลำแต่เฮ้ย
จังเพเก็มตังปุ่นจับ
นี่ปลาปลาดุกปลาดุกยูเครนอ่ะนี่
อ่าปะดูคือใคร
อ่า
ได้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 
อืม
เสียแล้วเสียแหละ
เจรัสเซียอย่างนี้ปลาดุกยูเครน
เออ
อืม
โอ้ลำแต่เฮ้ย วันนานนี่กินข้าวแรง
อืมแซ่บแซ่บ
เกือบจะได้กินสักเตือนเหรอ กินกับเฮียกินเหล้าเฮียอิ่มอ่ะ
รถเนี่ยสองจ้อนยังต่ำ เอาต่อต่อที่นี่มาก
เน็ตละเองเรา
มา กินขนาดกินข้าวอิ่มเลยแหละเนี่ยว่ายาดองวันนี้กินนัก
ครับ อ๋อวันนี้ปีใหม่ ปีใหม่ก็แล้วโจรเรา
เนาะเริ่มแป๊กกันเนาะก็ไม่ได้อยู่ก็ไปเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนู่น
เออเออได้กะ
เออ
แล้วการกับป้ากันเลยเนาะ ไปป้านั่นนี่เหรอ หนึ่งก็ จากเขาคำอ่ะวัน วันปีวางผ้าวันอย่างป้ากันอยู่
เออ
อยู่หันหมดอ่ะ เปิดเอาปลหลวงทุกเด็กจัน ยังสอนได้หลวงไปเนาะ
อืม
หนังหูดังงาน
อ่ะนี่หมดเลยเฮ้ย น่าปลาหลุน
กินข้าวหนักกินนี่หนักมันไม่ได้กินข้าวด้วยเมียตายอ่อง
อืม ได้นะเมียสำคัญนะ
โดนคำสั่ง แปลงหน้าเนาะ
เอาเลย
พี่กันเลย
อ่ายายดิ
ไปละไอ้
โอ้
กุ้งนี่เปลือโอ้
เหลือนี่อย่างนี้
เดียวนี่นะ
ใส่เนี่ยหน้าเนาะ
มา
มาสองมาแล้วมามาแล้วเฮีย
เออ
มาหมดหมดเนี่ย
เหลียวมาแล้วก็จะ
เออมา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 แล้วเฮีย
เอาแหเอาบ่งมาแล้ว
มา
ใส่กุ้งอ่ะ
นะ อืม
เออกุ้งเผานะ
เอากุ้งอ่ะแน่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  ไอ้แพ้กุ้ง อืม
เอา หมกหม้อนี่อืม
แค่นั้นอ่ะทำไรหัวใจเธอ อันนี้ทำได้กินให้กินกวดเอากินอมไป
ยาดอง
เหลืออะไรยา
สูตรสูตรนี่คือรุ่นลืม
มันเหลือลำไยดองเรานี่มัน
เออสูตรสูตรลืมมันลง
ขมบาท
เร็วเนาะ ไปอาบน้ำนะ
อืม
ผมกินข้าวแล้วผมมุ่งว่านั่นแหละว่าสนใจสัก
อืม
กินข้าวฟังอาบน้ำฟังนอนนะถ้านอนนี่คือกรดไหลย้อน
อย่างอ่ะ
นะ เออ
อืม
แล้วเมื่อกรดไหลย้อนถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอันตรายมันห้อนนึกออกเข้าใจเหรอ
มันแสบ
เออแสบแสบห้อนห้อนอ่ะ
แสบอก
อืม
ฝั่งนอน
อืมอืมอืมแม่นอยู่
ถ้าจะนอนก็คือเติกอีก
อืม
นั่งสูงๆนี่เออว่ากึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะถึงจะได้นี่
พออย่างเล่นไปก่อน
ด้วยมาจะบอกคอยได้กินสักเตี่ยเนี่ยเขาเล้ง
นอน
อืม
ยอดเนาะ
ตรงนี้กำลังหาเสียงเลยอบต
ผ่าน
ห้า
ฮะ
อยู่
ห้าคิวเลี้ยว
เอ้ยมา
น้อยเปิดไอเบียร์นะ
สุขสันต์ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ด้วยกันไปมึนๆอืม
สุขสันต์ปีใหม่ กินข้าวอิ่มมันนอนเหลือเห็นน้อยเนาะเตียวหันเตียวนี่เห็นสักกำ
อืม
เออ คือต้องถ้าจะนอนเขาต้องเติกแบบพิงอ่ะ มือนอนหลับมันพิงแบบยกตัวขึ้น
อายันยังสมัยก่อนเป็นนี่กันดีอ่ะ ต้องมานั่งทำคลิปอยู่จุดดึก <coughs> เดี๋ยวมันมีคลิปละเออจะเป็นอู้คนเดียวอ่ะ
ของเขาเนี่ย เข้าก็เข้าละมีอยู่
ไหม
เงิน
เออจะได้ก็เปิด
เออ ล่าเมื่อนี่ก็ได้กะอันเก่าที่มาเข้า
ได้แหละ
ได้ละ
มาดูขอก็บ่ได้
อืม ได้ จะได้สักเตือสักตังค์เลย YouTube คิดถึง เอฟ ซี ได้เลยถ่ายนี่
อืมแต่ก็มึงเจ็บเป็นว่าโอ้หายแซบนี่
เออ
ทีมงานมีไหนยังหมดเนาะ
เออ
รอไอเบียร์เดี๋ยวไอเบียร์พร้อมเดี๋ยวไปใส่เบ็ด
ไม่ได้กะ ไม่ได้กะไอ้ขี้เกานั่นน่ะติลงอย่า ป่าปากปุ๊บเปื่อยละว่ะ
มาแต่ว่าว่า
เออเออ
กล้องแล้วกล้องแหงไม่
กล้องแล้วกล้องแหมก็แต่พอคลิปขี้เกาวนอยู่หันแหน่เออ
ว่าแต่ว่าเนาะ
ผักโป๊ย
อืม
เอาละขอบคุณหลายครับ
ครับผมโอเค มากัน
เบอร์สองจ้ะ
เบอร์สองอ่ะ
กี่กี่เบอร์สองจ้ะ
ลงคนเดียวใช้เบอร์สอง อืม ไปบ้านกินกับลูกกินข้าวกับลูกกับเมีย
ดูสิอิ่มเลยมันเป็น
ไปจะอิ่ม
กินแน่น้อยของมัน
เออ
ครับผมครับ
ครับผมโอเคได้ป้ากันน้อง
ขอบคุณหลายๆที่มาแวะเวียน
อ่ะเคลียร์เคลียร์พื้นที่
หมอลูกพี่พัดกับปอมันน่ะ
หา
ไม่กันได้
อ่าวันนี้ก็มีหนึ่งเมนูแนะนำนะครับลาบหลนเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่มันเหมือนกินกันล้ำอยู่ครับ ตอนนี้น้องๆก็กลับกันหมดละ นะครับ โอเคนะครับเราจะพักผ่อนก่อนวันนี้พักผ่อนเจ้า ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มป่ายน้อยๆนะครับแต่คืนดึกไปหน่อยนะครับมันน้อยอ่ะแจ้งเลยคำตา <laughs> โอเคนะครับจะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ใครชอบบรรยากาศวิวอี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ มันเหมือนเนี่ยน่ากินหลังบ้านเนาะเดี๋ยวมีโอกาสก็ จะชวนไอเบียร์ไปใส่เบ็ดผมเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเอาป้ากันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม